เช้านี้แม่ไม่ได้ทำเสียงล่อหลอกด้วยเสียงก๊อบแกรบก๊อบแกรบของถุง แต่ว่าแม่มีน้ำเขียว เธอก็นั่งทำตาปริบๆหลับตา <laughs> หลับตาทำไมไม่อยากกินด้วยใช่ไหมโอ้ยกินเป็นไหมเอ่ยน้ำเขียวนี่ กินเป็นไหมจ๊ะ กินเป็นไหม เอ้า เอ้า กินดูจิ <laughs> อย่าบอกว่าเธอจะกินน้ำเขียวกับแม่ของเธอนะเนี่ย กินเป็นไหม เอาไหม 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 ไม่เอาใช่ไหม <laughs> ทำเชิดแสดงว่าไม่สนใจ เอาหน่อยนะ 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 เอาไหม ดูดสักหน่อยไหม เอาไหม อืม ลองหน่อย <laughs> ลองหน่อย ลองหน่อยสิ ลองหน่อย <laughs> สักหน่อยดิ <laughs> ดูหน้าตาแล้วแบบ <laughs> ฉันทนแม่ฉันไม่ได้ แม่ฉันเล่นอะไรเนี่ย <laughs> เอาจักหน่อยจิ จักหน่อยนะ ก็แต่ละวันนะคะทุกคน ใครที่มีน้องหมาก็จะเข้าใจอารมณ์ของเราเนาะ ก็เรามีแค่น้องหมาตัวเดียวเนาะที่เหมือนว่าจะเป็นที่รักก็ได้เนาะ <laughs> ถอยออกไปนั่งซะไกลเลย <laughs> ถอยออกไปนั่งซะไกลเลย แล้วก็หลับตาวิบๆเหมือนว่า อย่ามายุ่งกับฉัน <laughs> เอาหน่อยนะ ถ้าเป็นขนมนะเขาวิ่งมาเลยนะคะเนี่ย ถ้าเป็นขนมได้ยินเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บของถุงนี้ก็จะวิ่งมาเลย แต่ว่านี่ ก็เป็นน้ำปั่นผลไม้ที่ทุกเช้าแม่ต้องกินก่อนอาหารประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เพื่อ เพื่อให้สารอาหารใน อ่า วิตามินและเกลือแร่ในผักผลไม้ที่ไม่มีรสหวานเนาะ มันดูดซึมเข้าไปในร่างกาย <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคน แต่ละวันแต่ละเดย์ของแม่ แต่ละวันแต่ละเดย์ของอีแม่ ไม่ทำอะไร บางวันก็แกล้งน้องหมา ก็รักรักรักเขาเนาะ บางวันก็แกล้งน้องหมา บางวันก็เอาขนมให้กิน แต่ส่วนมากก็คือไปไหนที่ไหนทำอะไรมาจากที่ทำงานก็คือจะ จะเอา <laughs> ขนมมาฝากเขา เพราะว่าเขาได้ยินเสียงถุงขนมกรอบแกรบกรอบแกรบเขาก็จะวิ่งมาเลยนะคะ น้องหมา <laughs> น่ารักมาก ใครมีน้องหมาก็จะเข้าใจอารมณ์ เข้าใจฟีลนี้เหมือนกันนะคะทุกคน นู่นไปนู่นละ <laughs> ไปนั่งหันหลังให้เราเฉยเลย อื้อหือ จำเอาไว้ จำเอาไว้